ชีวิตช่วงเช้าของแม่ปางอัน พ่อบ้านค่ะพ่อบ้านออกไปส่งน้องณลินหน้าปากซอยแม่บ้านก็เตรียมนู่นเตรียมนี้รอหลานชายมาค่ะ วันนี้กลับมาเลี้ยงหลานชายอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะดีขึ้นค่ะ ค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนอาการดีขึ้นแม่บ้านตัดผมสั้น <laughs> ตัดผมตัวเองสั้นกริด ดู ในที่สุด ในที่สุดจะให้ดูค่ะ โอ้ยงาม ดอกสีแดงนี่ก็งามตลอดค่ะในที่สุด ดอกทานตะวันของแม่ปางกับบานเลยเดี๋ยวจะให้ดู เพื่อนรักวันนี้พาน้องออกมาเดิน ได้แล้วหายแล้วค่ะ ดีขึ้น95%แล้วค่ะ ดูทานตะวัน นี่ค่ะบานแล้วค่ะ ที่แม่บ้านอยากให้ดู ในที่สุดแม่บ้านก็ได้เชยชมทานตะวันแล้ว ช่วงเช้า8 โมงเช้า ทานตะวัน ตะวันขึ้นทางนี่ตอนเช้านะคะแสงตะวัน เพิ่นก็เลย หันหน้าไปทางนั้นนะ บายบายตะวันตกดินทางนี้ค่ะ ตะวันตกดินทางหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูพื้นดินเลยค่ะ ขึ้นมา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  โน่นค่ะ สูงมากค่ะ สูงก็ไม่ปังอีกค่ะ สูงริบรี่ก็ไม่ปังอีกค่ะ โอ้ย โดนกัดยอดไปแล้ว เชอรี่ของแม่บ้าน ต้นเชอรี่ ทุกอย่างโดนกัดหมดค่ะ กัดทานตะวันเนี่ยค่ะ จะได้ดู ดงดูดอกก็โดนกัดไปหมดเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงต้นเตี้ยๆนี่ค่ะ ต้นสูงสูงส่วนต้นสูงสูงนี่ค่ะออกดอกเลยค่ะ ออกดอกสวยงามเลยค่ะเนี่ย ดอกสวยงามเลย มาแล้วร้านหน่อย นั่นน่ะส่วนนางนี่ก็ได้ นางนี่ โอ้ยเนาะคักเนาะเปิ่นเนาะ คักอีหลีนั่นดากดเบิ่งนั่น
Is that Cookie? You wanna go play with Cookie? You wanna go play with
โอเคสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ อ่ะสวัสดีครับ ผมลูก้าครับโอ้ยมีการยิ้มอีกเนาะ สวัสดีครับ ผมลูก้าครับ เออเออ กุ๊กกี้ กุ๊กกี้ ไปทางไหนล่ะทางนั้นก็ได้เออนะ
How?
หาวบ่คือทางนี้
ใช่แล้วบัดนี้
ค่ะ ก็ซีแกมพาลูกะ
Come on.
No.
Come here. Yeah, you too, Cookie? Okay, you too. Come on, Luca. Are you coming? Come, you're gonna crash. You're gonna crash. Straighten it out. Straighten it out.
Oh, crash. Oh, crash. Oh,
สวัสดีครับ โอ้ย สวัสดีครับก่อนลูก ยังใส่หน้ากากอยู่นะคะ อยู่กับหลานยังใส่หน้ากากอยู่ หลานชายหน่อย หลานชายหน่อยของยาย ยายว่าสบายลองกินองุ่นนะคะ หลานทำองุ่นให้หลานกินค่ะ น้องก็จะได้ดูดกินน้ำค่ะ ประมาณนี้ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะโอ้ยอร่อยเลย ขอบคุณครับยายก่อนลูก ขอบคุณครับยาย ขอบคุณครับแม่ปางยังใส่แมสอยู่นะคะเพิ่งหาย ลูกสาวมารับหลานชายกลับบ้านเรียบร้อยค่ะ ไปละดูแม่บ้านกลับมาเข้าสวนหน้าบ้านค่ะ เก็บพริก เก็บพริกไปตำผัดกะเพราค่ะ พริกเขียวๆนี่ค่ะ เก็บเอาไปสัก4-5ลูกเนาะค่ะเนาะ ดกมาก แค่นี้ฝรั่งก็เผ็ดแล้วค่ะ จะผัดกะเพราหมูให้ฝรั่งกินค่ะ พริกสดๆ ลูกไหนแก่โอ้ย แม่บ้านก็กลัวนะคะ ผึ้งค่ะ เพิ่นมากินใบ กินเนี่ยค่ะ ดกจังเลย แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวฝรั่งเผ็ด แล้วก็จะเก็บเอาใบนะคะ ใบกะเพราฝรั่งเลยค่ะ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะคะ ยิ่งเด็ดยิ่งแตก อุ้ย อุ้ย yellow jacket yellow jacket แม่บ้านกลัว แค่นี้แหละค่ะ ได้แล้ว เข้าบ้านผัดกะเพราหมู อาหารเย็น หอม หอมมาก กะเพราฝรั่งพิสูจน์นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ เดี๋ยวตำเครื่องผัดกะเพราอาหารเย็นเลยจ้า ล้างผักมันลงกระทะเรียบร้อยพริกประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่เอาเผ็ดมากเดี๋ยวฝรั่งเผ็ด พริกตำแบบหยาบๆเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้ตำละเอียดมากเพื่อนๆค่ะ พริกสดๆในสวนนี่หอมมากเลยค่ะตำใส่กับกระเทียมนี่หอมเลย ขนาดผัดออกมาแป๊บเดียวหอมเลย ประมาณนี้นะคะ เอาเนื้อหมูลงเลยค่ะ ผัดกะเพรา ให้ฝรั่งกิน กันในครอบครัว กับต้มยำปลา ทับทิมที่เหลือเมื่อวานนี้ด้วยจ้ะว่าจะตำแตงตอนแรกขี้เกียจค่ะ เลย เปลี่ยนมาเป็นอาหารจานเดียว ในบ้านบ่ค่อยหิวด้วยค่ะ ประมาณนี้จ้ะ ปรุงรสก็จะมีน้ำมันหอย มีน้ำตาล มีซีอิ๊วขาว มีน้ำปลา หรือจะใส่รสดีก็ได้นะจ๊ะเพื่อนๆที่รักค่ะ ปรุงตามใจคนทำนั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ละครัวเรือนก็ ทำอาหารไม่เหมือนกันเนาะ ส่วนแม่ปางก็ทำในสไตล์ของแม่ปางค่ะ พอเราปรุงรสปรุงหยังเรียบร้อยแล้วก็เอาผักที่เราล้างเตรียมไว้นะคะลงไปกับปิดเตาเนาะค่ะนะ เดี๋ยว ขอปรุงก่อนปางใส่เครื่องปรุงไปเรียบร้อยนะคะแม่บ้านก็ ปรุงอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะกะเอาด้วยสายตาค่ะแม่บ้านบ่ได้สอนนะคะแต่แม่บ้านโชว์การทำเฉยๆค่ะ ว่าแม่บ้านก็ทำอาหารกินเอง ทุกวันค่ะ แม่บ้านทำมั่งพ่อบ้านทำมั่ง ไทยมั่งลังมั่งสลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะ ผัดหน้าตาแล้วก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำทีหลังค่ะ แล้วก็ชิมว่าขาดเหลืออะไรแล้วก็เติมลงไปทีหลังค่ะ ใส่น้ำเยอะๆนะ เพราะว่าพ่อบ้านน้องณลินชอบราดเขาค่ะ เกือบจะได้แล้วขอผัดให้เรียบร้อยกันนะจากเพื่อนๆที่รักค่ะ มาดูตอนแม่บ้านผัดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะเติมผักลงไปผัดกะเพราพริกสดของแม่ปางได้ค่ะ ใส่ เพสฝรั่งหรือใบกะเพรา ใบกะเพราหรือใบโหระพาฝรั่งค่ะโหระพาฝรั่งเลยนะคะ เพื่อนค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะช่วยได้ค่ะ อร่อยด้วยค่ะ น้ำเยอะๆประมาณนี้ค่ะ ปิดเตาเลยนะคะเนี่ย ผักสลัดแบบนี้ปิดเตาเลยค่ะ จะได้ดูสวยงามค่ะ ปิดเตา เสิร์ฟได้ค่ะ เห็นไหมหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ หอมทำทีไรก็อร่อยทุกที ทำทีไรก็อร่อยทุกที ไม่ได้พูไม่ได้โม้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมือบ่ว่าง ดูน้องณลินเล่นอย่างนี้ลูก อู้ แม่บ้านก็ยังใส่นี่อยู่นะคะ เวลาอยู่ไกลณลินค่ะ เพราะว่า กันไว้ กันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ บ๊ายบายกันลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย เป็นหน้าสาวสวย สาวสวยของแม่ปราง กินอาหารเย็นน้องณลินก็มานั่งเล่นอยู่นี่ค่ะ นั่งเล่นอยู่ห้องเนี่ยค่ะ เจอกันคลิปหน้า
นั่งเล่น
ของเล่น ของที่น้องชอบมากก็คือพวกเนี่ยค่ะ พวกม้าพวกเนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ยน้องจะชอบของเล่น ประมาณเนี้ยค่ะ น้องบ่ชอบตุ๊กตาบาร์บี้นะคะ น้องชอบประมาณเนี้ยค่ะ ไปละค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา support ให้กำลังใจแม่ปราง น้องณลินนะคะ พ่อบ้านก็ติดไอจากแม่ปรางค่ะ ไปแล้ว